สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน 2568 ครับทุกท่านครับข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องมาแจ้ง 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ เมื่อวานนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการทำคลิปขึ้นมา 1 คลิปนะครับ เป็นคลิปที่พูดคุยนะครับกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ โดยเป็นการพูดถึง เหตุผลหรือสาเหตุนะครับของการที่มีการเลื่อนการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟส 3 แล้วก็เฟส 4 ออกไปก่อนนะครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่ายังไม่ใช่เป็นการยกเลิก เป็นแค่การเลื่อนออกไปก่อน แต่การเลื่อนในครั้งนี้อาจจะยังไม่มีกำหนดนะครับว่าจะสามารถกลับมาแจกเงินได้เมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าหากว่าสถานการณ์ต่างๆดีขึ้น ก็จะกลับมาแจกเงินต่อในเฟส 3 แล้วก็เฟส 4 นะครับ ทีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการอธิบายครับว่าทำไมถึงต้องมีการเลื่อนการแจกเงินนะครับ สาเหตุสำคัญก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีการตั้งกำแพงภาษีกับประเทศไทยทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจนั้นเปลี่ยนไปทำให้จะต้องมีการกลับมาทบทวนใหม่ว่าเงินที่เดิมเตรียมที่จะแจกในเฟส 3 เฟส 4 นั้น อาจจะยังไม่ใช่ทางเลือกที่คุ้มค่าหรือมีประโยชน์มากที่สุดณเวลานี้ทำให้รัฐบาลนะครับตัดสินใจว่าจะเอาเงินที่มีอยู่นี้ไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ ซึ่งจะมีการทำอยู่ 3 อย่างที่มีความสำคัญกว่าการแจกเงิน ประเด็นที่1นะครับรัฐบาลจะเอาเงินนี้ไปแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง รวมไปถึงน้ำกิน น้ำใช้ น้ำเพื่อการเกษตร หรือน้ำเพื่อการอุตสาหกรรม หรือก็คือโครงการก่อสร้างต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเกี่ยวข้องกับชลประทาน เกี่ยวข้องกับประปานั่นเองนะครับ ประเด็นที่2นะครับรัฐบาลจะเอาเงินนี้นะครับไปพัฒนาเกี่ยวกับการคมนาคม ก็คือถนนหนทางต่างๆ หรือก็คือโครงการก่อสร้างหรือซ่อมแซมถนนต่างๆ ทั่วประเทศนั่นเองนะครับ โดยให้เหตุผลก็คือว่าถนนก็จะนำไปสู่คุณภาพชีวิต แล้วก็การพัฒนาประเทศนะครับ แล้วก็ด้านที่3นะครับเป็นเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับ โดยมีการเพิ่มความสะดวกสบาย และก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกๆ แหล่งท่องเที่ยว เพื่อที่จะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวให้กลับมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ แล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สรุปทิ้งท้ายนะครับว่าทั้ง 3 อย่างนี้มีความสำคัญกว่าการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟส 3 แล้วก็เฟส 4 จึงต้องเลือกทำในสิ่งที่ประชาชนคนไทยได้รับประโยชน์มากกว่า ก็คือไปทำ3อย่างนี้นั่นเองนะครับ ประเด็นที่2นะครับในวันนี้นะครับ Facebook Page พรรคเพื่อไทยนะครับได้มีการประกาศเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับให้ไปดำเนินการปรับปรุงข้อมูลเพื่ออัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับสำหรับข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับไม่ว่าท่านจะทำเกษตรด้านใดก็ตามที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้เพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลให้มีความเป็นปัจจุบันมากที่สุดเพื่อประโยชน์เกี่ยวกับการรับความช่วยเหลือต่างๆในอนาคตนั่นเองนะครับแต่ว่าข่าวนี้นะครับเป็นการเชิญชวนให้ไปปรับปรุงข้อมูลเฉยๆนะครับไม่ได้มีการพูดถึงแผนการหรือความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทที่มีการให้ไปขึ้นทะเบียนกันตั้งแต่ 30 เมษายนที่ผ่านมาว่ามีแผนการหรือความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับในวันนี้เป็นแค่การแจ้งว่าประชาชนต้องทำอะไรเฉยๆนะครับแต่ว่าทางรัฐบาลจะจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทเมื่อไหร่นั้นไม่ได้มีการพูดถึงเลยนะครับในประเด็นที่ 3 ประเด็นสุดท้ายนะครับรัฐบาลจะมีการเปิดแถลงข่าวครับในวันพุธที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับเกี่ยวกับโครงการ Entertainment Complex นะครับโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์นะครับจะเป็นประธานในการเปิดแถลงข่าวนะครับโดยใช้คำว่าโครงการ Entertainment Complex เพื่อคนไทยทุกคนนะครับโดยรายละเอียดของการแถลงข่าวนะครับได้มีการพาดหัวข่าวไว้นะครับว่าเป็นโครงการที่ทำมาเพื่อคนไทยทุกคนนะครับเราก็ต้องมารอฟังรายละเอียดกันนะครับว่าโครงการการสร้าง Entertainment Complex นั้นจะทำให้คนไทยทุกคนได้รับประโยชน์อย่างไรนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะได้นำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ